ยังไม่พอยังมีอีก
ขอหมุนด้วยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหมุน
โอ้
อายังได้เดี๋ยวจะหมุนให้นะแม่นะ เดี๋ยวหมุนนี่ให้กำลังจะหมุนนะครับ มานะหมุนนะ บินเลยอ่ะ โอ้ โอเคครับไปเลยขอบคุณครับ ไปเดี๋ยวมาใหม่ ที่นิสานนะครับไป สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ก็ดีใจจริงใจแทนน้องด้วยแล้วก็ ดีใจแทนคนที่รักน้องด้วยเพราะว่า หลายๆท่านเดินทางมาไกลเหลือเกินครับมาให้กำลังใจน้อง
ปรบมือหน่อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่20จ้ะ20หนูไปไหน ไปอุดรโอเค จ้า โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
แบบตอนนี้ก็ขอเวลาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็ตั้งใจมาให้กำลังใจน้องนะครับ
ครับ จ้า ต่อกันเลยแล้วกันนะฮะแล้วก็ยังเหรอ
ยังไม่
โทษทีครับมองไม่เห็น ขอบคุณมากเลย FC อุทัย ขอบคุณครับ FC อุทัยธานีนะผมมือกันน่ารักมาก มัน support กันขอบคุณครับแม่แม่จ๋าแบ่งฝั่งมาฝั่งนี้บ้างก็ได้นะ มือหน่อย โอเคครับขอบคุณ ถ่ายรูปนิดนึงครับมา เสร็จครับเสร็จ23เจอกันอีกนะ
ครับผม
โอเคครับ
มาจากหลายที่
มาจากแม่โอเค ขอบคุณนะครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้ขอเชิญไรอันเชิญฉายตรงกลางฟลอร์
เชิญครับ
ไหวไหม
ไหวครับพี่
ก็ไม่กระพือไหวไหมกระพือปีกไหวไหม และตอนนี้ ไรอันก็ออกจากดักแด้ครับเป็นผีเสื้ออันแสนสวย
ขอบคุณครับเป็นผีเสื้อราตรี
เฮ้ยผีเสื้อราตรี เมื่อกี้ก็เล่นอยู่
ขอบคุณนะครับขอบคุณมาลัยด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับรบกวนสักนิดหนึ่งแหวกซ้ายไปแหวกขวาไป เว้นตรงกลางสักนิดหนึ่งนะครับนะ Happy Birthday นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมาก
แม่แม่อยู่หน้าร้อนไหมครับ ร้อนไหมครับ เอาถ้าร้อนไรอันกับมือปีกให้แม่หน่อย
ไป
ไป
ขอบคุณครับ
กบมือไม่ว่าต้องภาคเลี้ยงกลัวไรอันจะหัวทิ่มไปด้วยเลย มันหนักไม่ใช่ไม่ใช่เล่น
ครับคุณแม่ชลบุรีด้วยครับ มาถ่ายรูปนะฮะมา เอาตบมือ น่ารักครับ โอเคนะจ๊ะ
ตอนนี้แม่แม่ก็มากันหลายที่ด้วยกันตอนนี้ตัวแทนของสอนสุพรรณครับก็จะมอบให้กับไรอัน25
โอเคครับ
บาท
ขอบคุณมากครับ โอ้โห
เรามีไม่เยอะจัดงาน
น้ำใจไมตรี โอเคนะครับคุณแม่ครับ จ้าขอบคุณนะครับขอบคุณที่ชลบุรีด้วยครับ
เห็นแล้วเปิดมา
บินอย่างนี้น่าจะบินไม่ขึ้นแล้วแม่จ๋า
บินไปไหนเที่ยวจะไม่ไหวเหมือนกัน
ขอบคุณครับ
หนักนะครับเนี่ย
อ่ะ กินน้ำสักนิดหนึ่ง
เขากินน้ำ
กินแล้ว
กินแล้วทำไมไม่กรี๊ดกันล่ะ ไรอันกินน้ำเวิร์คพอยต์แล้วกรี๊ดให้กับเวิร์คพอยต์ด้วย
ขอบคุณมาก